มาพามาดู ไอ้ที่เขาชอบติดกันนะครับไอ้เนี่ยไอ้เส้นอะไรเนี่ย ตามฝากระโปรงตามขอบประตูนะครับ ผมยังไม่รู้เลยข้อดีที่เขาติดกันมันคืออะไรใครรู้ช่วยบอกทีแต่ที่ผมรู้แน่ๆ ที่ผมเจอประจำเลยนะฮะเวลาผมซื้อรถทุกครั้งเนี่ยผมลุ้นตลอดเลย ข้อเสียแล้วกันข้อดีใครรู้ก็บอกเอาแล้วกันข้อเสียบางทีเนี่ยเวลาเราดึงออกมาเนี่ยอย่ามาดูใกล้ๆเลยมาดูคันที่จะๆตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหมครับพวกคราบขี้ดินคราบสกปรกคราบน้ำยาต่างๆมันชอบคาอยู่อย่างคันนี้ยังโชคดีแต่ว่าเขายังใส่มาไม่นาน ถ้ามันนานๆเนี่ยไอ้ตัวนี้จะแข็งพอแข็งปุ๊บบางทีมันร้อนมันละลายสีตรงนี้ย่นหมดเลยนะลูกค้าบางทีเป็นสนิมเต็มขอบนี่เลยทั้งประตูมาดูประตู นี่ครับ คันนี้ผมเนี่ยถอดพร้อมกันนะมาลุ้นพร้อมกันเลย นี่ครับเห็นไหมเห็นสีแตกต่างแล้วไหม เนี่ยพอต่างนี้มาปุ๊บมันต้องมาเก็บสีแล้วมันเก็บบางทีอย่างเงี้ยยังพอไหวขัดอาจจะออกแต่ถ้านานเข้าขึ้นสนิมสีย่นเก็บทั้งบานนะครับถึงจะสวยฝากไว้ด้วยใครรักใครชอบอยากติดก็ตามสบายแต่ข้อเสียมี วิธีแก้ไข ลอกออกแล้วเช็ดแล้วใส่ใหม่บ่อยๆถ้าใครอยากติดนะ